ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธของ Great Wall Motor นะครับก็
เกตวอลครับครับ
Great Wall Motor นั้นไม่มีรถนะ
ไม่
บริษัท Great Wall Motor ไม่มีรถ
อ่า
แต่ว่าเป็น ORA Good Cat
อ๋อ
เป็น Haval
อ่า
เป็นชื่ออย่างนี้แล้วก็แท้งที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ
ด้านหลังด้านหลังนี่3คันนี่มีอะไรบ้างครับ
ด้านหลัง 3 คันเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมีการเปิดตัว ซึ่ง
ใช่ครับ
เดี๋ยวหลังจากที่เราคุยเสร็จปุ๊บ
เขาจะมี
ราคาผ้าคลุม แต่คันนี้ที่อยู่บนพื้นสีขาวนี่คือ
รูปร่างหน้าตา
ORA Grand Cat
Grand Cat ORA Grand Cat เป็นซีดานใช่ไหมครับ
ORA เป็นรถซีดานนะครับ ก็เป็นรถไฟฟ้า 100%สวย
แล้วก็อีกคันหนึ่งแท้ง500
แทง500 อันนี้ใหญ่มาก แต่ว่าอันนั้นเอาแค่มาโชว์ก่อนยังไม่ขาย Grand Cat Good Cat นะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีฮาวาวที่เป็น
ที่
H6 PHEV คันนี้ใครที่ใช้ H6 แบบไฮบริดอยู่นะ
อ่าฮะ
ถ้าได้ลองขับ หรือว่าใครยังไม่เคยลองขับ ไปลองขับมาแล้วเนี่ย
เป็น
PHEV บอกเลยดีมาก
เป็นตอบโจทย์มาก
ช่วงล่างปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ภายในกว้างขวางแล้วก็ครบจริง
ใช่ฮะ
ๆ ราคาเนี่ยถูกที่สุดในบรรดารถไซส์ขนาดนี้
อืม รถ
และเป็น PHEV มี Plug-in Hybrid เสียบ
มีปลั๊ก
ส่วนอีกคันหนึ่งคันนี้นี่ทาง Great Wall Motor บอกว่าอยากให้มาลองสัมผัส
ว่า ตัวไหนเอ่ย
โจไลออน
นะ
โจไลออนนี่ก็คือเป็น SUV ขนาดเล็กรูปร่างหน้าตาสวยนะ เป็นไฮบริดเหมือนกันนะครับ ขับดีมากๆขับดีมากๆ
ครับ
ยังไงก็มาที่งาน Motor Expo นะก็
ที่เนี่ย มาที่บูธเนี่ยครับ
อย่าลืมมาที่ Great Wall Motor นะครับ
ใช่
สงสัยอะไรก็ถามกับ I am บรรดา
คัน
I am ต่างๆ ที่เห็นอยู่นี่นะ ก็
น้องๆให้ข้อมูลให้ราคาค่อยสอบถามได้หมดทุกอย่าง
น้องๆเหล่านี้จะให้ข้อมูลเรา รายละเอียดทั้งหมดนะครับ แล้วเชื่อเลยบอกเลยว่า
ใช่ครับ
Great Wall Motor ไม่มีเด็กเส้น ขอราคาพิเศษไม่มีราคาเดียวกัน
อืม ทุกคนได้ราคาเท่ากันหมด
พนักงานก็ราคาเดียวกัน ไงก็ฝาก Great Wall Motor ไว้ด้วยนะครับ มาดูกัน
ครับ
ORA Good Cat Haval H6 แล้วก็แท้งนะครับ
แล้วก็แท้งตัวที่จะเปิดวันนี้นะครับ
โอเค
New Alpha H6 Hybrid SUV.
สวัสดีครับ ผมจิรศักดิ์ชื่นอารมณ์นะครับเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดนะครับของ Great Wall Motor นะครับก็วันนี้พามาชม ที่บูธ Great Wall Motor นะครับที่ Motor Expo นะครับก็ตัวใหม่ล่าสุดของเราเลยนะครับที่มีการเปิดรับจองนะครับก็คือตัว Ora Good Cat GT นะครับอันนี้ก็คือสีใหม่นะครับสีใหม่เลยก็คือเป็นสี Hamilton White นะครับตัวนี้สามารถที่จะจองได้แล้วนะครับส่วนตัว Ora ตัวธรรมดานะครับก็สามารถที่จะจองสิทธิ์นะครับตอนนี้มีการเปิดรับจองสิทธิ์นะครับ 2,000 คันนะครับเราสามารถที่จะส่งมอบได้ภายในเดือนมีนาคมปีหน้านะครับก็คือ 2,000 คันตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะจองสิทธิ์ไว้ก่อนได้ รวมถึงนะครับไฮไลท์ของเรานะครับก็คือตัว Grand Cat นะครับ Ora Grand Cat นะครับเอามาจากที่จีนเลยนะครับก็เอามาให้ชมนะครับครั้งแรกในประเทศไทยนะครับก็เป็นรถไฟฟ้าคูเป้นะครับพรีเมียมคูเป้นะครับก็มีพละกำลังสูงถึง 400 กว่าแรงม้านะครับแรงบิดสูงถึง 600 กว่านะครับ630 ตัวนี้ขับ 4 นะครับมีทั้งขับ 4 และขับ 2 นะครับ Driving Range จะอยู่ที่ 550 นะครับอันนี้เป็นตามมาตรฐาน NEDC พี่ใหญ่ของเราก็มานะครับก็คือแท้ง 500 นะครับก็คือเป็น Off-road SUV นะครับพรีเมียมนะครับตัวนี้ก็อยากให้ทางท่านผู้ชมได้มาชมกันที่งานนะครับซึ่งเป็นตัว SUV ที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็มีในเรื่องของตัว New S6 HEV นะครับรุ่นปี 2023 นะครับก็เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ แล้วก็ตัว Kick Sensor เรามีใส่พร้อมเข้ามาให้นะครับราคาก็อยู่ที่ 1,349,000 บาท เข้ามาพร้อมโปรโมชั่น Premier Deal รวมถึงตัว Plug-in Hybrid นะครับก็อยากให้พี่ๆได้มารับชมกันในงานนะครับมาชมกันตัวเป็นๆเลยนะครับรวมถึงน้องเล็กของเรานะครับก็คือ Jolion มาพร้อมกับแคมเปญที่สุดปังนะครับแรงที่สุดแห่งปีนะครับก็คือ 0% 48 เดือนนะครับดาว 25% นะครับไม่เท่านั้นนะครับเรายังมีในเรื่องของตัวบัตรน้ำมันให้ 20,000 บาทนะครับตัวนี้เราให้กันไปเลยนะครับรวมถึงนะครับตัว GPSI นะครับขับกันฟรีๆนะครับเรา service ให้นะครับ5ปีนะครับก็คือทุกๆ 10,000 โลเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นค่าแรงค่าอะไรเราเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับฟิล์มลามิน่านะครับอันนี้เราก็มีแถมให้ก็อยากให้ทางท่านผู้ชมนะครับเข้ามาเยี่ยมชมที่บูธ Great Wall Motor นะครับรับชมข้อเสนอพิเศษนะครับผ่านทางFacebook GWM Thailand นะครับหรือว่าทางเว็บไซต์ Official GWM Thailand เว็บไซต์ได้เช่นกันนะครับ ขอบคุณมากครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio.